ฮัลโหล สวัสดีวันที่หนึ่งธันวานะคะ หรือว่าต้อนรับเข้าสู่ Vlogmas ของน้องแก้วนะจ๊ะ สภาพ Vlogmas คืออะไร คือสภาพนี้นะคะ อันนี้คือจริงจังที่สุดในชีวิตแล้วนะคะสำหรับการทำ Vlog ของเรานะคะ ตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ อยู่ห้อง แล้ววันนี้ว่าจะไปช้อปปิ้งที่ยูเนียนมอลล์แต่อาจจะไม่ได้ถือกล้องไปเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปซื้อเสื้อผ้าไปฮ่องกงนะคะ เดี๋ยว Vlogmas ปีนี้เราพาไปฮ่องกงสี่วัน เออ แต่ว่าอาจจะแยกเป็น อาจจะไม่ได้ตั้งเป็น Vlogmas หรอกแล้วเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะคะนี่น้องแก้วย้ายห้องแล้วนะคะทำไมต้องเรียกตัวเองว่าน้องแก้ว ตอนนี้แก้วย้ายห้องนะคะ อย่างที่น่าจะรู้กันบ้าง อะไรคืออะไรอย่างนั้น แก้วก็ไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกันนะคะ ว่าทำอะไรลงไปดูเสื้อผ้า ดู ดูหอมมากอะแก คือมันเป็นแบบว่าเทียนหอมใช่ปะของ Bath and Body Works ซึ่งจุดแล้วคือแบบเมื่อคืนนี้คือแบบมีความหอมอยู่ในนี้อะ มันหอมมากอะแล้วดูลาย ลายแบบคริสต์มาสมากอะแมว จาก Dance Cologne น่ารักมากอะค่ะ ห้องเราก็เป็นห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลาไปประมาณแบบ สิบห้านาทีเฮ้ยก็ ไม่มีอะไรที่พื้น อันนี้มันจะเป็นแบบเราพูดคนเดียว เราไม่มีใครพูดกับเราเลย งงมาก แต่ว่าก็อยากจะทำไง เดี๋ยว YouTube มันก็ไลฟ์ได้แล้วเนาะ แต่แก้วคิดว่าการเสน่ห์ของ YouTube มันอยู่ที่ เราอัพคลิปแล้วพูด แต่ถ้ามันมีเป็น ไลฟ์ด้วย จริงๆแล้วมันก็มีนานแล้ว แต่ว่าหมายถึงว่าไลฟ์ที่แบบว่าในโทรศัพท์เนาะ ที่แบบว่าเดินไปไหนก็ได้ไม่ใช่ถือคอมอ่ะ เออ แต่ก่อนมันเป็นคอมใช่ไหม เวลาจะ stream ทีหนึ่ง แต่ ยังไงก็ได้นะคะ โลกเราต้องพัฒนา น้องแก้วก็ต้องพัฒนา ทรงผมเนี่ย ดูผมเนี่ย โอ้โห ผิวไหว ดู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 เรื่องห้องนะคะ หลายคนแบบว่าอยากให้เปิดห้องมากๆว่า เออ เปิดให้หน่อย ห้องเป็นยังงงยังไง ก็ มันก็มีแค่เนี้ยที่เห็นก็ไม่อยากแบบเจาะจงเป็นที่ๆนะคะ ก็จะโบกๆหน้านิดหน่อยแล้วก็จะออกไปแล้ว ทุกคนไม่ต้องสงสัยว่าทำไมแบบมันสว่างจ้า เพราะตอนนี้แดดกำลังส่อง ร้อนมาก ไหนคือหน้าหนาว เสร็จ เสร็จแล้ว <laughs> นี่คือหน้าแค่นี้พอ อ่า นี่ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคที่จะออกไปข้างนอกสภาพนี้เลย ของจริงไม่ได้สวยเท่าในกล้องนะคะนะคะ เสื้อผ้ามันจะหนักอยู่แล้วนะ ก็เลยไม่อาจจะไม่ได้ถืออะไรแล้วก็ต้องแบบทำหลายอย่างมาก อาจจะถ่ายไม่ได้อยู่กันในห้องแล้วกันเนาะสำหรับวันแรกคือวันนี้ไปช้อปปิ้งใช่ไหมยูเนียนมอลล์แล้วทีนี้ก็ ซื้อของมา ก็แวะเซ็นทรัลลาดพร้าวไปแลกตังค์นะคะ ไปฮ่องกง ก็ได้ช้อปปิ้งของมาประมาณนี้ จริงๆแล้วก็ไม่อยากเปิดให้ดูเท่าไหร่เลย เดี๋ยวรอดูพวกชุดแล้วกันเนาะ ก็จะได้พวกเสื้อเสื้อมาเสื้อมาทางนั้นเลยนะคะ ไป Forever ยี่สิบเอ็ด นะคะ ได้สองอย่าง ได้อันนี้มา น่ารักปะ โห มันสะท้อนแสงมากเลยอะนี่ น่ารักปะ คือแก้วจะมืดไปเลยเหรอ คืออะไรทำไมถึงมืด นี่นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ มันเป็นที่ใส่เมคอัพหรือว่าใส่แบบพวกดินสออะไรอย่างเงี้ย แล้วมันลายแบบเขาเรียกว่าลายออกแนวคริสต์มาสหน่อยไหม มันกึ่งกึ่งคริสต์มาสหรือเปล่า ไม่แน่ใจก็เลยซื้อมา วันนี้รถอย่างติดอะทุกคนคือ เอ่อเหมือนแถวแถวยูเนียนแถวพหลโยธินเขาทำไอ้นี่อะไรนะทำทางอะทำสะพานอะไรสักอย่าง แล้วก็ได้แว่นตามา เดี๋ยวใส่ให้ดู แว่นตาแบบอย่างแนวอะ แบบมีความกลมเข้ากับหน้า มีเรื่องจากเราต้องโชว์ด้วย คืออีฉันถูก หวย อีฉันถูกหวยอะเธอ นี่คือแก้วอะอ่าอันนี้คือไปกินส้มตำกับเจ้นะคะ คือไปกินส้มตำกับพี่แอมเนาะ แล้วทีนี้ก็ ก็แบบเขาก็มาขายหวย แล้วรถแก้วอะมีลงท้ายด้วยเจ็ดเจ็ดเพราะว่าแก้วรู้สึกว่าเอ่อแก้วถูกโฉลกกับเจ็ดเจ็ดไม่มีใครบอกนะแก้วบอกตัวเองเพราะว่าแก้วตั้งชื่อ lifestylehattaya เจ็ดสิบใช่ไหมก็เป็นเลขเจ็ดสิบเออแก้วคิดว่าแก้วถูกโฉลกกับเจ็ดเออแก้วก็เลยแบบว่าขอทะเบียนรถเจ็ดเจ็ดนะก็คือขอทะเบียนรถที่มีเลขเจ็ด เจ็ดอะไรก็ได้ก็เลยได้เจ็ดเจ็ดมาแต่อันนี้คือยังไม่ได้เปลี่ยนทะเบียนหรือว่าอะไรแต่ว่าก็ไปซื้อไม่ได้ไปซื้อหวยคือนั่งกินส้มตำอยู่แล้วเขาเข้ามาขายในร้านเออคะยั้นคะยอให้ซื้อทีนี้เราก็แบบมองไปมีเจ็ดเจ็ดเราก็เลยเอาเลยนะคะนี่และนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะที่ซื้อหวยและถูกตอนแรกอะรู้ว่าทุกคนแก้วคิดว่าแก้วแบบ สิบสองล้านแก้วทำเนี่ย สิบสองล้านสิบสองล้านสองล้านอยู่ทั้งคืนเลยนะเอาจริงแล้วก็คิดว่า จะได้เหรอวะอะไรอย่างงี้ก็แบบอืมอ่ะก็ปล่อยปล่อยไปแล้วก็ไปเดินยูเนียนอย่างที่บอกก็คือไปเดินยูเนียนมอลล์แล้วทีนี้ก็ยังไม่ได้เช็ครางวัลคือแบบประมาณสี่โมงสามโมงแล้วอ่ะก็ไม่ได้เช็ครางวัลอะไรใช่ไหมวันนี้วันที่หนึ่ง และก็เดินผ่านแบบร้านช้อปปิ้งเราก็ช้อปปุ้งช้อปปิ้งกันไปช้อปปิ้งไปเสร็จทีนี้ เดินผ่านร้านหนึ่งแล้วเขาแล้วเขาก็พูด หวยอะไรออกเจ็ดเจ็ดอย่างนี้เขาพูดอย่างนี้แล้วเราก็เจ็ดเจ็ดคือความรู้สึกที่เขาพูดเจ็ดเจ็ดอะแก้วนึกถึงอะไรรู้ป่ะสิบสองล้านสิบสองล้าน ซึ่งแบบมือสั่นอะพอเขาพูดเสร็จแล้วทีนี้เราสิบสองล้านแล้วก็หาที่หามุมหามุมเช็คเช็คหวยนะคะเช็คในอินเทอร์เน็ตแล้วก็เป็นครั้งแรกที่มันขึ้นมาแบบนี้เดี๋ยวให้ดูส่งให้เจดูว่านี่ถูกหวยคือบอกแจมว่านี่ นี่ ได้รางวัลหนึ่งพันบาทแต่ว่าบอกเจแอมว่าเนี่ยถ้าถูกสิบสองล้านนะเดี๋ยวพาเจไปมาลดีฟเออไปเที่ยวมาลดีฟกันเก๋ๆ
ใส่ จี ดี ไปดีไหมอ่ะ นี่ <laughs> เรียกว่า จี ดี นะคะ แต่มันเป็นของแหวน รองเท้าแต่กลัวมันกัดอ่ะ เหมือนมันชอบกัดอะ คิดไม่ตก คิดไม่ตก ไปทำอันนี้มานะคะ เฮ้ย คือวันนี้คืออะไร คือหมดเยอะมากนะคะ อันนี้ซื้อคอนแทคเลนส์สายตาอาจจะ แล้วก็ซื้อชุด จริงๆแล้วก็ลืมไปว่าหลังกลับจากฮ่องกงอ่ะก็ต้องไปนี่ ไปพัทยาอีกนะคะ ก็เลยต้องไปซื้อเตรียมไว้เพราะว่ากลับจากฮ่องกงแบบว่าเหมือนแบบไฟล์บินมันดึกมากอ่ะ เหมือนเช้าอ่ะ แล้วก็เดินทางต่อนะคะ ไม่เหอะให้ดูไว้รอดูไว้หล่น ไว้รอดูใน Instagram ดีกว่า นี่ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาจะสามทุ่มแล้ว เราก็ขอจบ vlog เพียงเท่านี้นะคะสำหรับ VlogMas วันแรก เย้เย้เย้